หายากครับ มีด มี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  อันนี้ได้ถูกแล้วครับ
ไม้ไผ่ไปหน่อยดิเนี่ยจะไปทำข้าวหลาม
เอาตามครับ ถูกต้องครับ
น้องมัด ที่อยากได้ก็บอกไม้ไผ่ไปทำข้าวหลาม ใส่ข้าวเหนียวเยอะไหมเนี่ย
เดี๋ยวหนูหามีดให้ พี่ตัดเอานะ
เอารีบขนเกลือเร็วเลยเร็วเลย เดี๋ยวเกลือจะเป็นหนอน เอารีบขนเกลือเลยเร็วเลย
แบกเองนะ
เดี๋ยวเกลือมันจะเป็นหนอน อ่ะงง
ไม่งง ปรึกษาเจ้าวาดวัดวังเลย
เนี่ย ชาวบ้านมาก็รีบเลยเราต้องรีบขายอ่ะ ไว้นานไม่ได้ เขาบอกเกลือเป็นหนอน โอ้ยกลับไปนอนอย่างเดียวเลย